พี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นก็ยังทำใจบ่ได้อยู่พี่น้องเนาะ ยังนั่งไห้อยู่พี่น้องเอ้ย เอามีแต่ว่าเข้มแข็งไว้เด้อหำเด้อเข้มแข็งไว้เนาะ เฮ็ดจั่งใดซะพี่น้องเนาะมันเกิดขึ้นแล้วก็มันแก้ไขหยังบ่ทันแล้วก็ เข้มแข็งไว้แหล้วน้องเอ้ยเนาะ เมื่อคืนนี้นอนอยู่ไสเมื่อคืน
นอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่แม่นบ่
โดย
ลองเล่าเหตุการณ์เบิ่งดูที่ว่า เรื่องก่อนที่มันสิเกิดอะนะ
บ่ฮู้เพิ่นว่าเพิ่นลงแชมข้าว
ลงแซมเข้า
โดย
อ๋อตอนเจ้าสิไปเวียกนี่คือ ตอนเช้านี่ ที่ว่าเจ้าอยู่แล้วก็เพิ่นก็ปกติบ่
โดย
บ่ได้ผิดสังเกตแนวใดบ่
ข้อยยังอยู่บ้านโนนยางอยู่
ฮะ
ข้อยอยู่บ้านโนนยางบ่เขาโทร
เจ้าอยู่บ้านโนนยาง
โดย
ตอนเช้าน่ะเจ้าตื่นมาเจ้ามาพี่แล้ว
บ่ข้อยไปนอนพุ่น3คืนแล้ว
อ๋อ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็มาพร้อม สายฝนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเป็น ฝนตกเป็นฝอยๆพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะหรืออยู่ฝั่งไทยทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะตอน รอบเช้าพี่น้องเอ้ยเดินทางเข้ามาหาทาง น้องจ้อยเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ คือตอนนี้ทางน้องจ้อยน่ะเพิ่นอยู่ เฮือนน้องดาพี่น้องเอ้ยเนาะก็หลายคู่หลายคนเข้ามาหาเพิ่นก็ อยู่ที่เฮือนน้องหลานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเกิดเรื่อง กับทางครอบครัวน้องจ้อยแล้วก็ทางบ่แซงก็ยังบ่ได้ ถามทางน้องเพิ่นแบบจริงจังปานใดเมื่อวานนี้เนาะเพราะว่าบ่ได้คุยกันเลยเพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์นั้นเมื่อวานนี้ก็ยัง สิไปอบรมเนาะถามทางน้องเพิ่นก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้อง รอให้แล้วเวียกซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เข้ามาหาทางน้องเพิ่นอีกรอบหนึงเนาะ จังไดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวน้องจ้อยแหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากพี่น้องติดตามแน่พี่น้องเอ้ยเนาะทาง FC ก็คอมเมนต์กันมาหลายพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวน้องจ้อยเพิ่นกับพ่อน้องจ้อยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เอามื้อนี้ก็เข้ามาให้กำลังใจเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเฮาสิ ก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่สิมาถามทางน้องเพิ่นมื้อนี้ถ้าติดตามในคลิปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเฮาเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยไป เดี๋ยวฝนสิตกพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าบ้านเทือนซานของทาง น้อง หล่าพี่น้องเนาะ เพิ่นมาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราก็มาคบกันเบิดเลยมื้อนี้เนาะ
ระวัง
ก็
สบายดีเด้อ
อ๋อพี่น้องเอ้ยสบายดีสบาย
ทาง
มาเป็นกำลังใจให้ทางน้องจ้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดี
โดยทาง
ตกใจตั้งแต่มื้อวานผู้ข้อยก็ได้เอ้าได้ยินน้องด่าโทรไปโลดเอ้า
ข้อยเบิ่งคลิปเจ้าจนไห้อะ
ชาวมีนาจนไห้นะเมื่อวานนี่
อ้ายเนาะ ที่ว่าแหละเป็นเรื่องที่สลดใจที่ว่าบ่มีไผอยากให้เกิดเนาะ
บ่ติไผพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่นข้อยก็เบิ่งได้ประมาณ2นาทีเนี่ยเบิ่งต่อบ่ได้
อ่า อืม
น้ำตาออกก็เบิ่งต่อบ่ได้
มันก็แ
เดี๋ยวบางทีก็จนบ่กล้าฮอดเบิ่งบ่ได้
แม่น
บบมันเกิดขึ้นแบบบ่ได้
มันเกิดขึ้นกะทันหันนั่นแหละเนาะ
กะทันหันแล้วก็แบบบ่ได้คาดคิดเลยหั้นนะ
แม่น
แบบปึ๊บปั๊บเนาะ แล้วก็มามื้อนี้ก็สิเข้ามาหาทางน้องจ้อยเพิ่นคือเก่าเนาะมาตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นก็ยังบ่ได้แบบคุยกับน้องเพิ่นนั่นใด เพราะว่าวานนี้ก็สารมุนนำเวียกงานเนาะเราก็ยังสิไปถามทางน้องเพิ่นอันนั้นก็บ่ได้นะ
อันนี้ก็แล้วทั่วแล้วล่ะว่าในเรื่องเนาะ
ก็ แม่นๆเรียบร้อยแล้วแต่นั้นเดี๋ยวเราสิมาถามเบิ่งทางน้องเพิ่น ว่าเป็นจั่งใดเนาะ
เดี๋ยวให้น้องๆเพิ่น
โดย
แต่ว่าก็
เอาพี่น้องเนาะมีแต่ว่าสิมื้อนี้ก็เข้ามาให้ทางกำลังใจทางน้องเพิ่นคือเก่าเนาะ พี่น้องเอ้ยมี เข้าไปถามไปโอ้ไปลมกับทางน้องเพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ยครับก็สิบ่ได้ออกไปทางหน้าเพิ่นหรอกมื้อนี้เนาะ
ไกลเติบบ่บ่ซั่นไกลเติบบ่
โอ้คำว่าย่างก็ลัดไปนี่ก็โห
ไปทางนี้บ่
เหือย่อยหลายเติบอยู่
บ่คือทางชูเจ้าไปเมื่อวานนี้ได้สะไปนี่ได้สะไปย่างอันขี่รถบ่
ขี่รถไปบ่
มันสิมีสองทางครับคันว่าเราไปทางนี้ก็ย่างไป แล้วก็คันเราพี่ก็ขี่รถก็ได้
เมื่อวานนี้เจ้าขี่รถไปบ่
ขี่รถไปแน่แล้วก็ย่างไปแน่
บุญไปนำกัน
<laughs> แม่น
ถ้าว่าสิขี่รถไปฮอดบ่ย้านบ่ฮอดติ
เออ
<laughs> ย้านเป็นแบบคือทางไปนาเราเนี่ย
เออมันเป็นทางแบบ
<laughs> ขี่รถครึ่งหนึ่งย่างครึ่งหนึ่งซี้นะ
มันก็นั่นอยู่ถ้าว่าเราขี่รถจักรเราขี่ฮอดพู้นเลยก็ได้
คันบ่จักน่ะได้เนาะ
ถ้าว่ามีที่มีทางเนาะอยู่แถวบ้านเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
เอาเพิ่นยังบ่ได้มีเดินบ่อยู่บ้าน
บ่นะ ตามที่ว่าถามทางน้องเพิ่นน่ะบ่ได้มีแต่นาแหล้วนาก็มีหม้องปลูกเถียงหั้นกับไร่นาไร่เดียว หั้นแต่บัดนี้การก็บ่มีแบบคันดินบ้านอิหยังเพราะว่าเพิ่นอยู่หั้นประจำเด้
นาให้เดียว แต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนบ้านนี้
บ้าน บ้านนี้แต่ว่าบ่มีดินบ้านนะ บ่มีดินบ้านมีแต่ดินนา แต่ว่าทางก็มันค่อนข้างไปสิได้ยากบ่ได้เป็น เวียกงานสิได้เนาะเวลาคับขันหยังมาก็ยากเดะ ในการไปมาสัญจรไปมาก็เนาะ
ตั้งแต่ อันนั้นก็บ่เคยยังบ่ทันได้ลมกับน้องเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
พากันไปทางใดเด้บาดนี้เนาะสิออกแล้วบ่
หากินข้าวก่อน
อาบลมก่อน
เออ
สบายดี
โดยท่าได้เด้อเนาะ
โดย
<laughs>
ไปอยู่น้ำเป็นหมู่น้องเพิ่นน่ะน้องเพิ่นนั่งให้อยู่ตัวน้องเพิ่น
อ๋ออ๋อโดย
ตอนนี้
เดี๋ยวสิเข้าไปลังเข้ามาเป็นกำลังใจทางน้องเพิ่นอีกก่อน
โดย
เนาะ
ผู้น้องเพิ่นนั่งให้อยู่หลังบ้านไปอยู่น้ำแน่ผู้หนึงเว้าหลีได้
เออโดยป้าเดี๋ยวเราสิเอาได้กินได้อยู่ได้กินไปให้เพิ่นเลยเนาะ
โดย
เด้อบ่วัดเด้อ
เนาะและเข้าไปกัน
เดี๋ยว ซื้อหมูนำอยู่พี่น้อง
คนน้อยเฮ็ดหยังคนน้อยเนอะ
พี่น้องเนาะ
สบายดีป่ะลุง
พอน้อยครับเบิ่งโทรศัพท์ <laughs> อึ๊บ ไปเฮ้ มาจิตอันเบิ่งหลานถ่ายเลย
ได้
เดี๋ยวครับ
เอ้ย
ไม่ว่าเขาป้ากันละเขา
ไปพี่น้องเนาะซื้อ นี่
เอาหยัง
หาปิ้งไก่แล้วก็หมักหมูนี่มาให้ทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันไม่เปิดคักอยู่บ่เปิดแล้ว อย่าว่าลืมนะ เฮ้ยเพิ่นพากันอยู่หลังบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่กับไผเด้พี่น้องเอ้ย ฝนกระตกกระลิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องจ้อยเนาะ เพิ่นพาเพิ่นนั่งอยู่หลังบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อหำเด้อโดยสบายดีเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นก็ยังทำใจบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังนั่งไห้อยู่พี่น้องเอ้ย เอามีแต่ว่าเข้มแข็งไว้เด้อหำเด้อเข้มแข็งไว้เนาะ เฮ็ดจั่งใดซะพี่น้องเอ้ยเนาะมันเกิดขึ้นแล้วก็มันแก้ไขหยังบ่ทันแล้วก็ ผู้เฮาอยู่นี่ก็
แก้ไขบ่ได้เลยแหละมันมาบ่ทัน มันแก้ไขบ่ได้เลยแหละเนาะ
มีแต่ว่าเข้มแข็งเนาะผู้เฮาอยู่ก็ คือทาง FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกอยู่ว่าบ่อยากให้น้องจ้อยเพิ่นให้ร้ายว่าจั่งใด พ่อสิเป็นห่วงว่าซั่นนะเนาะ เข้มแข็งไว้แหล้วน้องเอ้ยเนาะ เมื่อคืนนี้นอนอยู่ไสเมื่อคืน
นอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่แม่นบ่
โดย
พี่น้องเอ้ย จัก มาเห็นแบบซี้แล้วก็ เว้าหยังบ่อยากออกคือกันว่าซั่นกันพี่น้องเอ้ย เนาะเป็นจั่งใดครับ ลองเล่าเหตุการณ์เบิ่งดูที่ว่า เรื่องก่อนที่มันสิเกิดอะนะ
บ่รู้เพิ่นว่าเพิ่นลงแชมข้าว
ลงแซมข้าว
โดย
อ๋อตอนเจ้าสิไปเวียกนี่คือ ตอนเช้านี่ที่ว่าเจ้าอยู่แล้วก็เพิ่นก็ปกติบ่
โดย
บ่ได้ผิดสังเกตแนวใดบ่
ข้อยยังอยู่บ้านโนนยางอยู่
ฮะ
ข้อยอยู่บ้านโนนยางบ่เขาโทร
เจ้าอยู่บ้านโนนยาง
โดย
ตอนเช้าน่ะเจ้าตื่นมาเจ้ามาพี้แล้ว
บ่ข้อยไปนอนพู้น3 คืนแล้ว
อ๋อ
อ๋อไปนอนอยู่พู้น
แบบว่าเราสิไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ไปนอนอยู่พู้นเลย
โดย
อ๋อแต่ว่ามื้อที่ว่าเพิ่นสิเกิดเหตุอีหลีอะเจ้าบ่ได้อยู่นำเพิ่นบ่ได้รู้เนาะ
โดย โดย
อ๋อไปนอนอยู่พู้น3คืนแล้ว
โดย
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะและ อยู่พู้นได้2-3คืนแล้วบัดนี้เพิ่นโทรมาบ่
โดย
ทาง พ่อทางพี่น้องบ่
ทั้งแม่อ้ายหล้า
อ๋อ ก็เลยแบบว่า บ่รู้สาเหตุเนาะน้องเนาะ
โดย
มีแต่ว่าเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้เนาะ
โดย
อ๋อ น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ได้ อัน ตั้งอิหยังบ่อยู่ในนั่นมีแต่ว่าพังได้ก็แล้วเลยบ่หรือว่าจั่งใด
มื้อแลงเพิ่นว่าสิเอาต้นมาแขวนเอายามพ่อให้สูตร
อื
อ๋อ
มตอนแลงพู้นบ่
เพราะว่ามื้อที่เราไปว่านนี่ก็หลายคนหลายผู้หลายคนก็ว่าอยู่คือบ่มีพระมาสวดว่าซั่นนะ อยู่บ้านเจ้านี่เพิ่นถือศาสนาหยัง
ช่วยยาพุทธ
พุทธคือกันบ่
โดย
บ่ตอนเจ้าถามนี่
อ๋อหรือว่าเป็นบางครอบครัวบ่เนาะบางครอบครัวก็คริสเตียนบ่บางครอบครัวก็
โดย โดย
อัน
ศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธสิบ่
แต่ว่าทางน้องนี่ก็ถือพุทธเนาะ
โดย โดย
อ๋อคันว่า
ถ้าถือพุทธน่ะบัดแลงน่ะแม่นเพิ่นเอาต้นเอาหยังมาตั้งบ่ล่ะ
อ๋อให้ยาคูมาก็ได้เนาะแต่ว่าว่านนี่ก็คือบ่มียาคูมาหรือว่าเพิ่นบ่ได้บอกบ่หรือว่าแบบ
โดย โดย เพิ่นบ่บอกบ่รู้นำเพิ่น
ว่า
มันแบบกะทันหันแบบนี้เนาะ
เพื่อสิเพราะว่าเมื่อวานนี่น่ะ เพื่อสิอันนั้นแล้วก็เพื่อสิเพิ่นได้เอาเข้ามาก็ล้นเติบเนาะ
โดย
มีตำรวจออกไปบ่ว่าหลังจากที่ว่าเข้ามาแล้วน่ะ
โดย โดย
เพิ่นไป
เอาข้อมูล
เอาข้อมูลไปเอาข้อมูลเบิ่งเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าเจ้าได้เห็นนำเพิ่นบ่ร่างกายที่ว่าเพิ่นได้ถูกกระทบกระแทกอิหยังอยู่บ่เนาะ
เห็น
มีหม้องใดแหน่ที่ว่ากระแทก
หูกับนี่แปลกๆนี่นะกับแขนบ่
สามหม้องบ่ แขนนี่บ่
โดย
เป็นรอยขูดบ่
โดย
เถิกเนาะ
โดย
มีหม้องหูเนาะแล้วก็ปากแตก
โดย โดยกับหัวดัง
กับดังกับหน้าผากนี่ก็เน่าเนาะว่าตามที่เห็นว่านี่นะ
โดยโดย
ก็ อันนี้ก็ยังแบบว่า ยังคิดอยู่ได้พี่น้องเนาะยังคิดอยู่เนาะน้องว่า
โดย
แม่นจริงแท้บ่ที่พ่อเจ้าน่ะ เกิดอุบัติเหตุหรือว่า ย่างเป็นมือล้มอันนั้นน่ะเองอะนะเนาะ
โดย
ยังแบบมีเงื่อนงำแบบว่ายังแบบว่ามันอดคิดบ่ได้อะนะพี่น้องเนาะว่าทางพ่อน้องจ้อยพาเพิ่นเสียชีวิตแบบใดกันแน่เนาะ
โดย
ยังพิสูจน์บ่ได้แต่ว่าตามที่ว่าเพิ่นเบิ่งบาดแผลนี่ เป็นแบบลักษณะแบบคือ มีรอยนั่นอยู่บ่เนาะ
โดย
มีรอยทุบรอยหยังบ่
มีฮอยดัดลมใช่ไหม
อืม
อ๋อแต่ว่าคือแบบคือหลายจุดแท้นะเนาะก็สิว่าเนาะมันคือหลายจุดเนาะแต่คล้ายเคียงคือแบบต่อสู้กันอยู่บ่
โดย
ตำรวจเพิ่นก็ได้เห็นแล้วเนาะศพเนาะ
โดย โดย
อ๋อ
พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า ทำใจให้สงบเนาะน้องเนาะตั้งจิตตั้งใจผู้ที่ว่าเราอยู่ก็เข้มแข็ง
โดย
สู้ต่อไปเนาะสักหน่อยเรื่องราวมันก็ผ่านไปเราก็ผู้เราอยู่เราก็สู้เนาะสู้เข้มแข็งไว้น้องเอ้ย มีแต่หลายผู้หลายคนตอนนี้เพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจ
อืม บ่แดงก็คือว่าสวดเนาะสวดต้นเอาต้นมาตั้งสวดให้ทางพ่อเพิ่น
โดย
แม่เจ้าเพิ่นอยู่ไสซะตอนนี้ อยู่ไสเกาะอยู่
อยู่เรือนดี
เรือน
อ๋อ
โดย
เป็นเรือนดีได้อยู่เรือนเพิ่นเริ่มตั้งตั้งแต่มื้อนี้ได้บ่ล่ะ
โดย
อ้าวเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอยู่พุ่นบ่เพิ่น
สูดแล้ว
ชุดได้บ่
โดย
อยู่ทุ่งนาก็แม่นยังเอาอยู่คูไปแล้ว
โดย
เดี๋ยวมาตั้งอยู่พี่บัดนี้ตั้งงานอยู่พี่
ยามมื้อแลง โดย โดย
อ๋อ
งานบ่ได้ก็เพิ่นเอิ้นอัน งานแบบบ่มีศพนะเนาะ
โดย
เอ้าก็เนาะ
งานเรือนเป่า
อ๋อแบบว่าแบบตายกะทันหันเลยเนาะ
เป็นเป้าแต่ว่าก็ แบบนี้แหละเราบ่ได้เอามาไว้เรือนเด้เนาะ
เพิ่นอันคือบ้านเฮาน่ะเพิ่นเอิ้นตั้งไผประคุณบ่แบบนี้นะเนาะ
โดย
แม่นบ่ล่ะ
พอแล้วว่าถ้าแม่นแต่ว่ามัน
อ้าวแต่ไผพระคุณนะว่า
โดย
เพิ่นเอาไปป่าแล้วต้องมาตั้งไผประคุณให้ยาคูสูตรอีก2มื้อหรือ3มื้อแล้วแต่เราสิเอาจั่งซี้นะบ่จัง
โดย คือตอนนี้ก็บ่าวเห็นทาง หลายๆช่องเพิ่นเข้ามาก็เพิ่น ช่วยเหลือจากเบื้องต้นหยังนำแหน่แล้วล่ะ
โดย เงิน
ส่วนหลายเป็นเงินแม่นบ่
โดย
อ๋อ จำนวนเท่าใดแล้วที่ว่าเพิ่น เอามามอบให้ตอนนี้น่ะ คือค่าใช้จ่ายตอนนี้น่ะเจ้าแม่นเอาไปเฮ็ดหยังก่อน
ประมาณ ซื้อแดดเครื่องมาใช้กองบุญเบิดแล้วไป
อ๋อแบบว่าสิเฮ็ดต้นเฮ็ดหยังซี้เนาะน้องเนาะ
8,000 ละ โดย
แบบว่าซื้อต้นซื้อหยังซื้อมาเฮ็ดอิหยังให้เพิ่นเฮ็ดบุญเนาะเฮ็ดบุญให้ซี้นะ
เฮ็ดตั้งกอง
โดย
เพราะว่าในช่วงนี้ก็ยังค่าใช้จ่ายก็ยังนั่นอยู่เนาะ
บุญให้
โดย
เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็ สลดใจนำน้องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็มันเกิดแล้วเนาะเราก็ทำใจพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ให้น้องเพิ่นสู้ๆ แต่ว่าเรื่อง อยู่บ้านเจ้านี่มีคนขายที่บ่
บ่มี
บ่มีบ่
โดย
อ๋อ ถือว่าต้องถามเบิ่งก่อนบ่
โดย
สิบ่มีแหน่บ่เนาะคือจั่ง <laughs>
คืออยู่เรือนดีตอนนี้นะตั้งอยู่อันนาเจ้าพุ่นบ่ล่ะ
บ่ อยู่นี่อยู่เรือนน้องของพ่อ
อยู่เรือนไผตัวนี้ อ๋ออยู่เรือนน้องเพิ่นเนาะ
โดย
จักมื้อเพิ่นสิตั้งอันเฮ็ดอันต้นนะ
ตักบาตร 3 มื้อเพิ่นว่า
อ๋อ
3มื้อ
โดย
โดย 3 มื้อเนาะ ครบงานอยู่เรือนหั้นเนาะ
โดย
เพราะว่า ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะที่ว่าให้ถามมานะถามเบิ่งคร่าวๆเบิ่งก่อนว่าที่ทาง อยู่ทางบ้านน้องจ้อยมีขายบ่นะ
ตอนนี้มาตั้งอันตั้งตักบาตรนี่ตั้งอยู่เรือนพี่น้องบ่หรือว่าตั้ง
เรือนน้องของพ่อ
โอ้เรือนน้องของพ่อ
โดย
อ๋อโดยๆๆ อืม ก็เลยอยากมาถามเรื่องที่ทางเลยเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นเห็นนั่นแหละ
บ่มีติเนาะ
โดย ถามพ่อช่างบ่แหละ
ต้องถามทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย ก็ สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้ถามเบิ่งเนาะว่าถ้าว่ามีที่มีหยังก็ อยู่ในราวๆแบบ 2-3 หมื่นซี้นะ
โดย
2-3 หมื่นนี่ถ้าว่า มีก็พอได้ที่ของตัวเองพอได้ปลูกเรือนปลูกชานอยู่มันก็เวลานั้นมามันจั่งบ่ยากซี้นะเนาะ
โดย โดย
คือเราเห็นเมื่อวานนี้แหละพี่น้องเนาะไปไร่ไปนามันก็ รถ ก็เข้าไปยากมีแต่รถไถอย่างเดียวที่เข้าไปได้เนาะ
กับรถจักรติ บัดมีเวียกจำเป็นอิหยังเกี่ยวกับครอบครัวก็มาอาศัยพี่น้องคือเก่าเนาะบ่มีเรือนเนาะ
ว่าโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะทาง FC เพิ่นก็ให้กำลังใจมาหลายทาง น้องจ้อยเพิ่นนี่ก็ คอมเมนต์ก็ยังบ่ทันได้ตอบพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าบ่ท่วงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ย ไล่อ่านเบิ่งอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้ตอบพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าตอบมันบ่ทันก็ขอโทษขออภัยนำ ที่ว่าทางบ่าวเข้ามามื้อนี้ก็ มาถามเบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะมาให้กำลังใจพร้อมเนาะ
โดย โดย
ซื้อแนวอยู่แนวกินมาฝากมาต้อน
โดย
มาถามทางน้องเพิ่นนำว่าตอนนี้มี หยังแหน่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทีมงานเข้ามาก็หลายผู้หลายคนน่ะนะว่าเพิ่น ช่วยหยังแหน่แล้วหั้นนะเนาะ
โดย
ส่วนหลายเพิ่นก็มอบแต่เป็นเงินเนาะ
โดย
เป็นเงินก็คือว่าแหละมีแต่มาจัด มีแต่มาใช้จ่ายในงานตอนนี้เนาะ
โดย
โดย เราก็จั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วบ่น้องมื้อนี้
ยัง
ยังบ่ได้กินข้าวเลย
โดย
กินข้าวกินน้ำนำน้องเอ้ยเนาะ
โดย
เราก็ต้องคิดใส่ผู้อยู่นำผู้อยู่แหล้วเนาะ
เนี่ย อ๋อคือ แม่นี่เพิ่นอยู่พู้นเนาะอยู่เรือน ไผก็จะเว้ากินนี่
เฮือนดี
เรือนดีของเรือนของไผ
โดย
เป็นเรือน
เฮือนของน้องของพ่อ
เป็นอานะก็สิว่าได้ว่าเป็นอา
อ๋อ น้องเอ้ย กบมางานอยู่นี่ก่อนเนาะ มีแต่สิถามเบิ่งเรื่องที่เรื่องทางพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คันสิเว้าแล้วก็ มีรุ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยได้เพิ่นก็สิช่วยหั้นนะก็ เราถามเบิ่งก่อนว่ามีในราคานี้บ่หั้นนะ ในราคาประมาณ 2-3 หมื่นเนาะ
โดย 2-3 หมื่นนี่ก็พอได้แต่ ตั้งเรือนเนาะ
อืม
มีบ่อน
มันก็คันคือที่ทางใกล้ทางว่าซี้น่ะมัน
บ่ได้
ยากเดะ
แม่น
เนาะน้องเนาะ
โดย
ต้องแบบเข้าไปในพู้นน่ะแม่น
ว่าแต่ ขอให้อยู่ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านนี่นะ
แบบคือมีเวียกจำเป็นแบบคือกรณียกตัวอย่างคือมื้อนี้เนาะ
อา
ก็สิได้แบบว่าอยู่เรือนตัวเองหั้นนะ
อืม นั่นแหละทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้ถามมาพี่น้องถ้ามีก็ถ้าว่าราคามันบ่แพงครับเพิ่นพอช่วยได้เพิ่นก็สิช่วยหั้นนะ เนาะแต่ว่าเรามาถามเบิ่งก่อนเนาะ คือมื้อนี้ก็เรื่องที่เรื่องทางพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิ่งสำคัญอีหลีนี่ก็ทางน้องเพิ่นบ่ได้มีเดะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้มี แบบว่า เรือนก็คือเว้าแหละอยู่นาเนาะ
โดย
เรือนก็แม่นนาก็แม่น
โดย
ที่แบบว่าทางน้องเพิ่น อยู่หั้นนะอยู่นำกันจักคนก็อยู่หั้นน่ะ
ห้าคน
ห้าคนเด้พุ่นไงพี่น้อง
อื ม
จนสิหักจนสิล้มทับกันแหละ
เนาะเซ
ว้าโธ่ว่ะอยู่ไปจนความว่าบ่มีหั้นแหละเนาะคันเราหาเงินหาคำมาได้ก็
โดย
แม่นอยู่ว่า มันแบบบ่พอสิได้เฮ็ดซี้นะบ่พอสิได้ต่อเติมเนาะ
อืม
มันแบบ ซื้ออันหนึ่งก็บิดอันหนึ่งหั้นนะ ทางหน้าบิดหลังเพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบว่าบ่ได้พอซิแหละ
หาเงินมาได้นิดๆหน่อยๆบัดเจ้าว่าอยากซื้อข้าวซะ
อืม
นะ
ข้าวว่าซื้อให้บ่นั้นยังอยู่บ่เนาะ
ยังอยู่
อา ยังอยู่เนาะ
โดย
ยังบ่ทันได้เบิดพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่ามอบเงินให้น้องเพิ่นนำแหน่มื้อนั้นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ ถ้าติดตามในคลิปต่อไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาให้กำลังใจน้องเพิ่นก่อนเพราะว่า เข้ามามื้อนี้น่ะสั่งเครื่องให้น้องดาวเนาะ เข้ามาสั่งเครื่องให้น้องดาวก็เลย
ก็เลยว่าแวะ
เข้ามาแต่เช้าแหน่
เบิ่งน้องจ้อยนำเนาะ
ก็เลยแวะให้กำลังใจน้องเพิ่นก่อนว่าเพิ่นอยู่จั่งใดโทรศัพท์วานนี้เป็นไดซะเนาะ
โดย
ใช้ได้อยู่บ่
ได้อยู่
ยังได้คือเก่าหั้นบ่
โดย
เอาขึ้นบ่ทันนะ
เออ เห็นทางน้องเพิ่นก้มลงไปโดด
ข้อยเห็นคลิปเจ้าข้อยก็ตกใจ <chuckles> เอ้าโทรศัพท์อีกเนาะว่ะ
อ้าว พอดีว่าเราขึ้นมาทันก่อนเนาะ
โดย
ตอนนี้อยู่นาบ่ได้มีไผบ่ตอนนี้
บ่
บ่มีเนาะ
โดย
เอามีแต่ว่าเข้มแข็งเข้าไว้แล้วก็ อัน กินข้าวกินน้ำให้แข็งแรงเด้อน้องเด้อพักผ่อนเนาะ ให้มีเรี่ยวมีแรงสู้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อไปบัดนี้วิทย์เวียกตัวนี้เพิ่นว่าจั่งสิ ไปเฮ็ดเวียกต่ออีกบัดนี้
โดย
มื้อใดสิไปอีกครับ
วิทย์นี่แหละแม่นลงเลย
อ๋อ ปีนี้ก็จั่งสิไปเฮ็ดเวียกอีกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดกำลังเฮ็ดเวียกอยู่ในมื้อนั้นก็พี่น้องเนาะแล้วก็ได้ยินข่าวมาเลย ไปสายพี่น้องเนาะกะสำหรับมื้อนี้กะมาเยี่ยมทางน้องเพิ่นก่อนมีแต่ติดตามในมื้อต่อไปอีกพี่น้องเนาะกะสิมีข่าวดีเข้ามาทางน้องเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้กะ มาให้กำลังใจน้องเพิ่นก่อนเนาะ แล้วน้องเด้อว่าสิได้ไปเวียกต่ออีกเนาะ
โดย โดย
สู้ๆแล้วน้องเอ้ย
โดย
เข้มแข็งเข้าไว้เนาะ ทางบ่แสนก็ได้แต่มาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย ให้ <laughs> ทางน้องเพิ่นสู้ๆ ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ จบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมาให้กำลังใจกับทางน้องเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ซื้อ ในอยู่ในกินและมาฝากมาตอนทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิได้ลำลาไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ทางน้องเพิ่นก็ ยังมีเวียกมีงานอยู่เฮ็ดทำซานเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะครบงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะก็มีแต่ว่ามาให้กำลังใจทางน้องเพิ่นที่ว่า สูญเสียเนาะครอบครัวไปหรือว่าเสาหลักครอบครัวไป พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ขอตัวลำลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย